ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับการแสดงลั่นกลองเบิกฟ้ามหามงคลครับ และส่งเสียงให้กับหลิงหลิงคองและออมกรณ์นภัส
哇，太精彩表演了，
ว้าว
真的令人叹为观止。
สวยงามมากส่งเสียงดังๆมาหน่อยแล้ว
请各位热烈掌声！
ว้าวโอ้โห สวยมาก แล้วก็เป็นโชว์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีหลิงหลิงด้วยนะฮะสวัสดีออมด้วยนะครับ
春节快乐ค่ะ
สวัสดีนะครับสวยไหมทุกคน
漂亮吗？
สวยมาก
很美，很美是吧？
โอ้โห
是吗？哇，
นี่วันนี้มาแบบว่าเป็นลุคแบบนางพญาทั้งคู่เลย
ใช่
นะครับ คนหนึ่งก็คือพญามังกร
ค่ะ
อีกคนพญานาคนะครับ
ถูกต้องสวยงามมากๆเลยนะคะ
อ๋อ ดังนั้นเดี๋ยวเราให้หลิงหลิงแล้วก็ออมได้ทักทายกับทุกๆคนในวันนี้สักนิดหนึ่งครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
ว้าว เสียงอยู่ไหนอะส่งเสียงมาหน่อยแล้ว โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ดีใจมากเลย วันนี้ตรุษจีนได้มาเจอทุกคนที่นี่
อา
ค่ะ ที่ไอคอ่นสยามนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ออมนะครับรู้สึกไงบ้างครับน้องออม
น้องออมนะคะ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
น้องตื่นเต้นครับทุกคน
ค่ะ น้องตื่นเต้นฮะ
น้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้นนะครับ แล้วผม confirm นะครับว่าวันนี้น้องออมเป็นพญานาคนะครับ ไม่ใช่ peacock นะฮะ
อ่านั่นพญานาคค่ะ
ทุกคนครับไปแซวน้องตอนซ้อม
อ๋อเหรอ
นะครับใช่มีหางออกมานะครับ
มีคนบอกว่าเอาแบบเหมือนพีคอก
ใช่ไม่ใช่นะฮะเป็นพญานาคนะครับ
เป็นพญานาคค่ะวันนี้มาในธีมพญานาค
อ๋อ
แล้วพี่หลิงหลิงมาในธีมมังกร
อืม
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่า
สวยงามมากๆเลยนะคะ刚刚才就是两位是给大家打招呼，然后linglingkwong说他呃非常就是呃
อ๋อ ครับ
很高兴，对，很高兴
高兴，呃很高兴见到各位来
อ่าฮะ
可以在新年，中国的新年，在ไอคอนสยาม这里遇到你们，
ICONSIAM。
ว้าว
谢谢。
ว้าวโอ้โห
哇
แต่เห็นว่าทั้งคู่นี่คือการแสดงจีนครั้งแรกของทั้งสองคนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรก
อ๋อฮะ
เพื่อ
เลย
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เบิกฟ้า
อ๋อ
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ลั่นกองเบิกฟ้ามหามงคล
เอ่ อ
เพราะเราเบิกฟ้าปุ๊บเราจะมองเห็นตะวันใช่ไหมฮะไอล่า ใช่ไหมฮะเพราะเรา
ใช่ค่ะ
ไอล่าเหรอ
เบิกฟ้าไงฮะ
เราเราเลย
ค่ะ
เราก็จะมองเห็นตะวันไงครับ
ต้องเบิกฟ้าใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ เนาะเอ
สวยงามมากๆเลยนะทีนี้เรามาพูดคุยกันในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะอยากจะถามทั้งสองท่านนิดนึงค่ะ
อ
ค่ะ
เวลาพูดถึงเทศกาลตรุษจีนนึกถึงอะไรคะพี่หลิงหลิงคองนึกถึงอะไรก่อนนะคะ
พี่หลิงควองก็จะนึกถึง
น่ารักอ่ะ
หัวเราะอะไรอ่ะ
พี่หลิงคอง
พี่หลิงหลิงควง
เออพี่หลิงหลิงคอง
ปกติพี่พี่ไม่เคยแทนตัวเองว่าหลิงพี่หลิงคองนะ
เออใช่
เพราะว่าพี่พ่อพี่เขาเรียกหลิงว่าพี่หลิงควองหลิงก็เลยเรียกว่า
อ๋อ
เออเออ
พี่หลิงควองก็จะ
ค่ะ
นึกถึงเอ่ออังเปา
ค่ะ
หงหงเปา
อ่างเปา
เปา
เอ่อแล้วก็ที่เป็นสีแดงๆสีดังๆอ่ะอ่าฮะดังๆเปี้ยน
อ่าฮะ
ประทัด
เผา ประทัดเปี้ยนเผา
ประทัดประทัดประทัด
ใช่เป็นเป็นสิ่งที่แบบจะจะเห็นสีแดงๆค่ะ
ถูกต้อง อ่า
เวลาตรุษจีนใช่
ค่ะ
นึกถึงนึกถึงอ่างเปาเนาะ
ใช่อ่างเปาเราก็นึกถึงอ่างเปาเหมือนกันนะคะ
อังเปา
เออแล้วแล้วแล้วได้หรือยังปีนี้ได้หรือยังฮะ
ปีนี้ปีนี้ได้ยังคะอ่างเปา
ได้ยัง
ได้ได้มาเยอะมากเลยค่ะ
โอ้
ใช่
เป็นปีแรกเลยที่
เนาะ ได้อืม
ได้อั่งเปาเยอะขนาดนี้
ครับผม
ใช่
จากเพราะว่าตอนแรกเราได้แต่แค่คนในครอบครัวใช่ไหม
ค่ะ
อืม
คะตอนนี้ครอบครัวเราใหญ่บึ้มเลย
ค่ะ โอ้
ว้าว
ย
ครอบครัวเจ้าความรักของเราเนาะ
ใช่กับไอเหรอ
น่ารักมากแล้วเราได้ซองแดงปีนี้คือได้เยอะเลย
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วได้แบ่งใครหรือเปล่าฮะหรือซองแดงไม่แบ่งใครแต่หัวใจแบ่งให้น้องออมคนเดียว
อุ้ย เขินอะอยู่ตรงนี้มีแต่ไอความรักเต็มไปหมดเลยเขินมาก
อ่าฮะ
ก็มีแจกคือคือเราก็ถึงวัยที่เราต้องแจกอั่งเปาแล้วเราก็ให้ให้คืนใช่
อ๋อ อื
ส่วน
ม
ค่ะ
ใจเราก็
อุ้ย
ครับ
หัวใจยังไงคะหัวใจยังไงคะดวงนี้ยังไงคะ ทั้งหมดเลยไหม
ฮะ
อืม
อ่ะเมื่อสักครู่ถามถามน้องหลิงหลิงไปแล้วถามน้องออมบ้างตรุษ
ค่ะ
ค่ะ
จีนคิดถึงอะไรครับ
ตรุษจีนสำหรับออมอะมันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่ทั้งครอบครัวจะมารวมตัวกัน
ค่ะ
ออมจะคิดถึงแบบการรวมตัวของครอบครัวแล้วก็อั่งเปาค่ะอั่งเปาตัวตัวไก่ค่ะ
อ๋อ อืม ว้าว
ที่เตรียมไว้ให้ด้วยนะแต่ว่าเขายังไม่ได้อวยพรก็เลย
มีอ้อน
อ๋อเหรอ
แบบเตรียมไว้ให้
อ่า
ซินเจียซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะคะ
อื
ค่
ม
อั่งเปาตัวตัวไก่ครับ
ะ ตัวไกลที่สำคัญก็คืออั่งเปาตัวตัวไกล
แบบนี้แบบนี้
ใช่สำคัญคืออ่างเปา
ได้ค่ะ
แบบแบบนี้เขาอวยพรแล้วนะได้ไหมฮะ
นะคะ
ได้สิ
ได้เนาะได้เนาะอ่
หรอ
ได้แน่นอน
าหรือหรือจะเปลี่ยนจากซินเจียอยู่อีเป็นหวอไอหนีแทน
อวยพรขนาดนี้
โหไทยไอ้หนีเหรออย่างนี้ได้ไหม
แบบไหนดีกว่าฮะ
จะดีเหรอ
จะดีไหมคะแฟนคลับจะดีไหมคะ
จะดีไหมนะ
จะดีหรือเปล่าครับทุกคนดีไหม
ดีไหมคะ
อยากได้ซินเจียอยู่อีหรืออยากได้หวอไอหนีครับ เอกฉันท์มากเลยนะฮะ <laughs> ครับ
我爱你เขาอยากได้我爱你ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ
โอเค น่ารักมากน่ารักได้ถึงครอบครัวได้มารวมตัวกัน
ใช่
เราได้แบบทานข้าวด้วยกันอะไรแบบนี้
ถูกต้อง
อืม
刚才就是我们俩就是问两位，如果我们说到春节的时候，你们想到什么？呃，玲玲空姐说就是想到红包是吗？然后呢，哦也说想到红包，然后想跟呃家庭聚合在一起吃晚饭，
对
对吗？啊，
对对对
太可爱了。
ครับผมอ่ะแล้วสมมติว่าถ้าเราถามว่าสิ่งที่อยากทำมากที่สุด
ค่ะ
ในช่วงตรุษจีนแบบนี้ ทั้งสองคนอยากทำอะไรครับ แบบเป็นพิเศษนิดหนึ่ง
อืม
พิเศษเหรอจริงๆคือตรุษจีนก็จะเป็นช่วงที่แบบมีเวลาว่างแล้วทุกคนก็จะรวมตัวกันกินข้าวอันนี้สำหรับหลิงคือพิเศษมากๆ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะทำกับข้าวกินเอง
โอ้
ใช่ถือว่าเป็นเวลาที่อบอุ่นแล้วก็ได้กินของอร่อยด้วย
อ
หลิงก็จะแบบมีความสุขมากเลย
ื ม
ค่ะส่วนใหญ่อาหารที่ทำจะเป็นอาหารจีนหรืออาหารไทยคะพี่หลิง
เนาะ
อาหารจีนค่ะเพราะว่าหนูดูที่นู่น
อ๋อ ค่ะ
ครับ
หนูก็เลยแบบตอนเช้าก็จะแบบเอาไก่เอาหมูอะไรไปไหว้ผลไม้ไปไหว้เสร็จก็ก็จะกินตอนเย็น
ค่ะ ค่ะ
โอ
ว้าว
ก็แบบเอาขอ้งไหว้มากิน
มากินใช่ค่ะ
เนาะเนาะเนาะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ใช
ใช่
ปีนี้ได้
่
คุณค่ะ
ทานไก่หรือยังครับ
ไก่เหรอคะ
เออใช่เพราะเขาไก่ก็จะเอามาไหว้ไง้
ไม่ได หนูหนูต้อง
ต้องบอกเลยว่าพี่พิธีกรทำข้อมูลมาแน่นมาก
แน่นมาก
อ่าฮะ ได้ทานหรือยังฮะ
คือคือเราเองอยากกินไข่ไงก็เลยไม่ได้ฆ่าไก่ไว้กินไก่เข้าใจปะ
อ๋ออยากกินไข่ก็เลยไม่สามารถที่จะทำร้ายน้องไก่ได้
ทำอะไรน้อง
ทำร้ายไก่ได้
เพราะเดี๋ยวเขาจะออกไข่ให้เราไม่ได้
ไก่
ใช
ใช่เราก็
่
โอ
เลยกินไข่ไปก่อน
โอเค
ครับผม
ดีมากครับ
อ๋อดี
ได้
ขอบคุณครับ
มากค่ะน้องน้องออมนะคะอยากทำอะไรคะในช่วงเทศกาลตรุษจีน
เลยฮะ ครับผม
จริงๆก็ไม่ต่างกับพี่หลิงเยอะมาก
อืม
จริงๆทำด้วยกันเลยก็ได้เนาะพร้อมๆกันเลย
โอ้นั่นน่ะส
อ่าฮะ
เราเล่นค่ะ
ิ
อะไร
เป็นครอบครัว
เออ
ครับอะไรครับสิ่งนั้นคืออะไรครับสิ่งนั้นคืออะไรฮะอยากทราบเลยน้อง
เดียวกันแล้วนี่
การพักผ่อนค่ะพักผ่อน
ออม อ๋อได้พักผ่อน
ใช่
เนาะ
ได้พักผ่อน
ครับอ๋อฮะ
ได้ได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ได้แบบ
อืม
reset อะไรหลาย ๆ อย่างใหม่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบความคิดร่างกายอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่เนาะ
อืม
ได้นอน
อ่าได้ recharge
ได้นอน
อะไรแบบนี้
แล้วก็ได้กินด้วย
อา
กินด้ว่ยใช่
ถ้านอนนี่คือนอนนับเลขด้วยไหมฮะแบบหกบวกห้าอะไรเงี้ยครับ
น่ารัก
หกบวกห้า
เอาห้าไว้ในใจเขา
คืออะไรฮะ
นี่
นี่ไงอู่เออหลิง
อืมยังไงนะยังไงนะยังไงนะน้องออม
หกบวกห้าเอาหลิงไว้ เอ้ย
เดี๋ยว
เอาห้าไว้ในใจ
เอาหก อ่าแล้ว
ได้สิบเอ็ดค่ะหกบวกห้าได้สิบเอ็ดค่ะ
โอเคหกบวกห้าได้สิบเอ็ด
หรอก็นี่ไงคู่กันใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
คู่กันหนึ่งหนึ่งคู่กันไงก็เป็นสอง
เออ อ่า
ก็ใช
ถูกปะ หรือว่าจะนับ่เลขอู่เออหลิงดีไหมคะ
น้องออม เออ
เอ้ ย
ดีปะอู่เออหลิง我爱你อะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม
เออหลิง
ดีไหมคะพี่หลิงหลิงควง
ก็ดี
ดีไหม
นะคะ
อะไรเหรอ
ได้เนาะได้เนาะเนี่ย
ค่ะ
ความหมายดี
คิด
ค่ะ
อ่าฮะอันนี้คืออะไรครับ
อ๋อห้าสองศูนย์เหรอ
ใช่ค่ะอูเออร์ลิ
โอ้
อ๋อ
โหนี่คิดเลขในใจเก่งมากถึงว่าคิดนอกใจไม่เป็นเลยนะฮะ
อืมก็ใช่ไง เราก็จะได้เจอเขาบ่อยๆแบบนี้ค่ะเพราะเขาอยู่ด้วยกันตลอดนะคะคุณนี่ชงเก่งเนาะพิธีกรชายนี่เลิศจริงๆนะคะ
นะครับ อ๋ออ๋อ น่ารักน่ารักมาก ครับผมอ่ะ
สุดยอด
มาถึงช่วงท้ายๆวันนี้นะครับ
ค่ะ
อยากให้อวยพรปีใหม่ดีกว่า ให้สำหรับทุกๆท่านที่อยู่นะ River Park ไอคอนสยาม แล้วก็ถือเป็นโอกาสพิเศษด้วยเทศกาลวันตรุษจีนครับ ขอเป็นภาษาจีนได้เลยนะฮะ
ได้ค่ะ งั้นภาษาไทยก่อนไหมหรือว่า
ได้ครับ
จีนก่อนเนาะ啊，那祝大家新年快乐，身体健康，大吉大利，开开心心。希望蛇年是大家美好的一年，一一年发财。
ว้า
ว้าว
ว เชิญค่ะน้องออม
อ่ะน้องออมครับ
ตาตาตาน้องออมนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องน้องออมแปลไทยเมื่อกี้
<laughs>
โอ้โห ก็ Happy Chinese New Year นะคะ ขอให้ตรุษจีนปีนี้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ เฮงเฮงปังปังๆทำอะไรก็สำเร็จไปหมดทุกอย่าง เดินทางก็ปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ新年快乐ค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ请各位热烈掌声。
ว้า ว น่ารักมากเลย
然后我们可以一起说“我爱你”给给他们吗？可以吗？可以吗？可以吗？如果准备好了，三二一。哇，太可爱了！
我爱你们。
น่ารักมาก น่ารักมากเลยนะครับผม
小金毛，
ครับ โอ้
我叫小，我是小金毛。
เดี๋ยวแฟนฝั่งนู้นด้วย อืม
对，太可爱了นะคะแฟนๆก็บอกรักใช่
太可爱了。
เนาะ
เมื่อกี้ให้แฟนๆบอกรักหน่อย
อือหือ
เพราะว่า วันนี้แฟนๆเขาบินมาจากจีนนะคะเพื่อมา
ครับผม มารอเจอเลย
พบกับหลิงออมค่ะ ทั้งสองท่านเลยนะคะค่ะ
อืม ครับผมเอาล่ะ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับน้องหลิงหลิงคองนะครับ แล้วก็น้องออมกรณ์นภัสครับ ขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งนะครับผม
再次热烈掌声
แต่ว่าเดี๋ยวเราเรียนเชิญอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะครับ เพราะว่าลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่การถ่ายภาพกับท่านผู้บริหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ接下来就是嗯 photo sessions ทั้งสองท่านยังอยู่บนเวทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเรียนเชิญผู้บริหารค่ะ
การสำคัญของจีนแบบนี้ครับ เราจะมาร่วมนำสิ่งดีๆเสริมความเป็นอ่ะเราจะรอสักครู่เดียวนะครับ
อืม
ขออนุญาตเซตอุปกรณ์สำหรับการแสดงชุดพิเศษในครั้งนี้กันสักครู่เดียวเท่านั้น
ค่ะ 所以就是我我知道大家现在等待谁，所以稍等一会儿可以吗？待会儿你就可以见到ลิง和ออม了，所以让我们先准备一下啊。
อืม เอาล่ะสำหรับการแสดงที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทั้ง ห้า ชุดครับ นั่นคือการแสดงตรุษจีนมงคลปีมะเสง การแสดงนาฏมหามงคลจากนครฉางซาสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ซึ่งก็จะให้ทุกท่านเนี่ยได้มารับชมการแสดงที่หาชมได้ยากแบบนี้
ค่ะ
ในทุกๆวันของการจัดงานครั้งนี้เลยนะครับ
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านก็สามารถที่จะมาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนกันได้นะคะ ที่ไอคอนสยามค่ะก็เป็นแลนด์มาร์คใจกลางที่สำคัญมากๆที่สำคัญนะคะ
อืม
location เป็นมงคลด้วยนะเขาบอกว่าเป็นท้องมังกรใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลย เป็นนะครับโค้งน้ำท้องมังกรเก็บทรัพย์นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งฮวงจุ้ยที่ดีมากๆเลย
รับรองว่าคุณมาที่นี่คุณรวยนะคะตรุษจีนนี้ปีนี้รวยทุกปีใครบอกชงไม่ชงค่ะเรารวยค่ะเพราะเรามาที่ไหนฮะ
อืม ไอคอนสยามครับผมเอาล่ะและตอนนี้ครับ
ไอคอนสยามนั่นเองค่ะ
เข้าสู่อีกหนึ่งการแสดงสุดพิเศษนะครับ ซึ่งจะเป็นของขวัญที่เราจะมอบให้กับลูกค้าคนสำคัญของไอคอนสยามครับนี่คือการแสดงสุดพิเศษจากศิลปินสุดฮอตครับ